สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Forfa นะคะ และตอนนี้นะคะก็คือ อี พี ที่สองของ Forfa ล่าคาเฟ่ค่ะฟอจะพาทุกคนมา Unbirthday Café นะคะ ซึ่งเป็นคาเฟ่สุดฮิตของสาวๆ หลายๆคน แล้วก็ร้านเสื้อผ้าดังๆ หลายร้านเลยนะคะ ต้องเคยมาถ่ายที่นี่ค่ะ แต่ว่าในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะฟอก็แอบคิดถึงตอนที่ฟอไปบินใช่ปะก็จะมีมุมถ่ายรูปแบบ festive มากมายเลยเนาะประเทศไทยของเราเนี่ยบางร้านก็อาจจะไม่ได้อินอะไรกับคริสต์มาสขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าร้านนี้เขาได้ทำการตกแต่งแบบคริสต์มาสเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากได้ feeling แบบ festive นะคะ ต้องมาที่นี่เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวฟอจะพาทุกคนเข้าไปดูนะคะ ว่าบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
ร้านนี้ตั้งอยู่ใต้อพาร์ตเมนต์มาเป็งเสงนะคะ อยู่ซอยสุขุมวิท สามสิบเอ็ด ค่ะ เพื่อนๆสามารถขับรถมาจอดใต้อาคารได้เลยนะคะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าคอนโดที่ค่อนข้างจะมีอายุขนาดนี้เนี่ยจะมีคาเฟ่เก๋ๆสวยๆนะคะ อยู่ในนี้เนาะเมื่อกี้ตอนแรกที่ฟอร์มาฟอก็แบบเฮ้ยฉันมาผิดที่หรือเปล่า recheck กับพี่รปภข้างหน้าเขาบอกใช่ครับที่นี่อะไรเงี้ยอะจอดรถเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ขึ้นบันไดชั้นสองมา เจอเลยจ้ามุมมหาชนนะคะ อยู่ด้านหน้าเลยค่ะทุกคนตอนนี้เขาก็ตกแต่งเป็นแนวคริสต์มาสนะคะ สามารถไปยืนโพสท่าถ่ายรูปกันได้นะคะ แต่ว่ามันต้องมีการแบ่งปันกันเกิดขึ้นเนาะเพราะว่ามันเป็นประตูทางเข้าออกร้านนะคะ เมื่อกี้กว่าฟอจะได้ถ่ายรูปก็ค่อนข้างจะนานพอสมควรนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ สาม วินะคะ ในการถ่ายรูปนะคะ ให้ท่านอื่นได้ถ่ายบ้างนะคะ จากนั้นเดินเข้ามาในร้านนะคะ ก็จะพบว่ามีเคาน์เตอร์สำหรับการสั่งเครื่องดื่มและก็ขนมนะคะเพื่อนๆก็สามารถสั่งได้เลย หลังจากที่สั่งแล้วเนี่ยก็มาหาโต๊ะนั่งนะคะ พนักงานเขาก็จะเอาขนมเนี่ยมาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะนะคะ แต่ว่าภายในเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างจำกัดเนาะมีโต๊ะยาวๆอยู่หนึ่งโต๊ะนะแล้วก็โต๊ะเล็กๆอยู่อีกประมาณแบบ หกเจ็ด โต๊ะต้องใช้ความสามารถในการเล็งนิดนึงนะคะ ว่าใครที่กำลังจะลุกนะแล้วก็เข้าไปเสียบเลยเนาะแล้วก็ภายในเนี่ยยังมีมุมถ่ายรูปนะคะ อยู่อีกหนึ่งมุมนะก็เป็นมุมแบบมุมมหาชนเหมือนกันนะที่ทุกคนต้องมีนะคะ ส่วนภายในเนี่ยเขาจะตกแต่งด้วยบรรยากาศคริสต์มาสเลยนะ ข้างบนเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับทำเป็นเหมือน glass house นะคะ ให้แสงจากธรรมชาติเข้ามาได้นะคะ ให้ความรู้สึกโปร่ง แต่ว่าข้อเสียนั้นก็คือมันค่อนข้างจะก้องนะคะ เวลาใครคุยกันเนี่ยมันก็จะแบบเสียงดังมากๆเลยนะ อย่างเมื่อกี้ฟออัดคลิปไม่ได้เลยเพราะว่าแบบเสียงมันดังมากเลยเนาะ ก็ถือว่าภายในเนี่ยโอเคเลยเพราะว่าบรรยากาศน่ารักนะคะ เข้ากับเทศกาลมากๆเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาชิมเค้กกันดีกว่าค่ะว่าเค้กแล้วก็เครื่องดื่มรสชาติเป็นยังไงนะคะ นี่ คือจริงๆตัวครีมมันไม่ได้หวานมากนะ พอมันเจอกล้วยที่มันหวานมากมันก็พอดี อันเนี้ยจริงๆคือเราเราไม่ชอบกิน แต่ผู้ร่วมเดินทางบอกว่าอร่อย เราก็ชิมอีกครั้งหนึ่ง มันเปรี้ยวอ่ะ มันมันหอมหอม นี่ขนาดไม่ถูกปากนะ ฟาดไปครึ่งชิ้นแล้ว
ฟอก็สั่งเอ่อเป็นไอซ์อเมริกาโน่เนี่ยเก้าสิบ บาท Snow Ice Choc เนี่ยเป็นเครื่องดื่มนะ เป็นแบบน้องโอลาฟนะ ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาท บานอฟฟี่พายหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ Red Velvet Cake หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ ราคารวมทั้งหมดเป็น ห้าร้อยสิบ บาทค่ะ นี่ เค้กสองชนิดเนี้ยฟอชอบบานอฟฟี่มากกว่าเพราะฟอรู้สึกว่ารสชาติมันค่อนข้างเข้มข้นดีนะ แล้วก็ช็อกโกแลตเนี่ยขมดีฟอเป็นคนชอบอะไรที่แบบขมๆเนาะส่วนเอ่อชีสเค้กนะคะ ผู้ร่วมเดินทางของเราบอกว่าเอ่อชีสเค้กอร่อยมากนะคะ เพราะว่ามีรสเปรี้ยวนะชอบมาก แต่ว่าดิฉันแอบรู้สึกเปรี้ยวก็เขาบอกว่าอร่อยเออดิฉันก็ดีใจด้วยนะคะ อาจจะมีหลายคนที่บอกว่าอร่อย แล้วก็มีหลายคนที่บอกว่ามันเปรี้ยวนะคะ มันหน้าตาน่ารักอะดิฉันก็เลยให้ผ่านเนาะที่น่ารักมากเลยชอบมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือ <laughs> น้องเห็ด ดูน้องเห็ดที่ปักอยู่บนเค้กนะคะ อันนี้เป็นไฮไลท์ที่ดิฉันชอบมากนะคะ นี่ ส่วนไอซ์อเมริกาโน่เนี่ยถือว่าโอเคนะคะ ดื่มได้สดชื่นดีนะคะ แล้วตัว ช็อกโกแลต drink อ่ะดิฉันว่ามันแบบขอเข้มอีกนิดนึงอ่ะจะ perfect มากเลยเนาะ
จริงๆในตู้เนี่ยก็มีขนมอื่นๆหน้าตาน่ารักน่าทานมากมายเลยนะคะ ใครที่เคยมาแล้วเคยชิมแล้วเนี่ยยังไงลองคอมเมนต์ให้อ่านหน่อยนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า
เอาละค่ะ ตามธรรมเนียมของคลิปเรานะคะ ก็จะต้องมีการสรุปคะแนนของร้านนี้กันนะคะ ซึ่งฟอร์จะแยกคะแนนออกเป็นทั้งหมด สี่ มิติด้วยกันนะคะ มิติแรกนั่นก็คือคะแนนด้านความสวยงามนะคะ ร้านนี้สวยมากค่ะ ถ่ายรูปออกมาน่ารักมากเลยนะคะ ฟอร์ขอให้ สี่ คะแนนนะคะ เพราะว่าต้องหักหนึ่งดาว เพราะว่าเมื่อกี้ห้องน้ำแอบสกปรกไปนิดนึงนะ ถ้าเกิดห้องน้ำสะอาดนะ ฟอร์จะให้เต็ม ห้า ดาวเลยนะคะ ส่วนคะแนนด้านที่สองนะคะ นั่นก็คือคะแนนด้านความอร่อยนะคะ ฟอร์รู้สึกว่าเค้กที่เนี่ยถูกปากมาก เพราะว่าไม่หวานนะคะ แล้วก็เออน่ารักด้วยเนาะ ตรงกับเทศกาล Festive Season นะ แต่ว่าต้องขอหักคะแนนหนึ่งดาวที่เครื่องดื่มนะคะ เพราะว่าเครื่องดื่มช็อกโกแลตเนี่ยค่อนข้างจะหวานไป แล้วก็มันมีความแบบ นมนมอ่ะบอกไม่ถูกถ้าเกิดเข้มกว่านี้อีกหน่อยนึงจะดีมากเลยนะคะ คะแนนด้านที่สามนะคะ นั่นก็คือคะแนนด้านความคุ้มค่านะคะ ฟอขอให้คะแนนด้านความคุ้มค่า สี่ ดาวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าฟอรู้สึกว่าราคา ห้าร้อยสิบ บาทอ่ะมันก็เป็นราคาที่โอเครับได้นะคะ กับเอ่อเครื่องดื่มสองอย่างแล้วก็เค้กสองชิ้นนะคะ แล้วก็ได้มาถ่ายรูปสวยๆแบบนี้เนาะแต่ถ้าจริงๆอะถ้าเกิดมันต่ำกว่า ห้าร้อย นะฟอจะให้ ห้า ดาวเลยแหละ เอ่อส่วนคะแนนด้านสุดท้ายนะคะนั่นก็คือคะแนนด้าน staff นะคะฟอขอให้ ห้า ดาวเลยค่ะ เพราะว่า staff ที่นี่น่ารักมากเลยนะคะ ก็ให้การต้อนรับลูกค้าเป็นอย่างดี แล้วก็เคลียร์โต๊ะค่อนข้างจะเร็วนะคะ ถึงแม้ว่าเอ่อลูกค้าจะเยอะมากนะคะ แต่ว่าพอลูกค้าลุกไปแล้วเนี่ยเขาก็มีการแบบเคลียร์โต๊ะทำความสะอาดโต๊ะแล้วก็เชิญให้ลูกค้าท่านอื่นนะคะไปนั่งโต๊ะที่เตรียมไว้นะคะ ถือว่าดีมากเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ยังไม่เคยมานะคะ ก็อยากจะชวนมานะคะ อยู่ที่สุขุมวิท สามสิบเอ็ด นะคะ หรือว่า search Google ว่า Unbirthday Café ก็ได้ค่ะ ช่วงนี้เป็น Festive Season นะ น่ารักมากๆเลยละค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าโฟจะพาไปที่ไหนนะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย